ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็กำลังพาทุกท่านมาที่งานเกษตร อ่าอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐมนะครับ งานก็มีกันนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคม ปีหกสามนะครับ วันนี้ เป็นวันเปิดงานวันแรกนะครับผมวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ งานนะครับจะมีด้วยกัน สิบวันนะครับผม เริ่มกันนะครับ วันแรกวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับ ถึงวันที่สิบธันวาคมนะครับผม
น้ำอัดลมเย็นๆค่ะ
ครับผม <laughs> ครับผม
น้ำอัดลมเย็นค่ะสนใจซื้อได้นะคะ
ก็ มีอ่า นิสิตนักศึกษานะครับ ออกบูธนะครับ ออกงานกันเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็น อ่าที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมใครที่ต้องการมาซื้อ ต้นไม้นะครับ ดอกไม้พันไม้ต่างๆนะครับ มาได้เลยนะครับผม วันนี้เป็นวันเปิดงานวันแรกนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ งานที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นงานเกษตร อยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้เป็นวันเปิดวันวันแรกนะครับ สามารถเดินทางมาได้นะครับ ผมบนถนนมาลัยแมนนะครับ ผมอยู่ติดกับ อำเภอกำแพงแสนนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปรอบๆนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาถึงเหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เลย ก็สามารถเข้าได้สามทางนะครับ ทางแรกก็คือหน้ามหาลัยเลย อีกสองทางก็คือประตูซ้ายขวานะครับ ก็คือจะอยู่ทางด้านข้างของมหาวิทยาลัยนะครับ ผม เนี่ยนะครับ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับผม มีงานมีถึงสิบวันสิบคืนกันเลยทีเดียวนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบธันวาคม อ่าปีหกสามเลยนะครับ พาไปดูวัวหน่อยครับอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเดินรอบๆก่อนนะครับผม อันนี้ก็ อยู่ในโซนของอ่า ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับผมวันนี้วันแรกนะครับ กลางคืนก็จะมีคน อ่าเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้มันช่วงกลางวันเนาะคนก็ยังน้อยๆหน่อย และอย่างวันนี้วันแรกด้วย ถ้าวันที่ อ่ากลางๆหรือใกล้งานจะหมดเนี่ยคนก็จะเยอะกว่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยครับ มีของมาขาย เยอะเลยนะครับ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ <coughs> เนี่ยครับผม มาเที่ยวกันได้นะครับผมงานเกษตร อ่า อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ในมหาลัยเกษตรนะครับผม เนี่ยครับผมมีของมาขาย เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมพาไปทางด้านโน้นต่อนะครับ เนี่ยครับ อ่า ตอนนี้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่เดี๋ยวผมทำไมค์ก่อนได้ยินไหมครับผมได้ยินเสียงกันไหม ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมครับ ก็ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับผม ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามานิดนึงนะครับ ตรงนี้ จะเป็นจุด ได้ยินเสียงชัดเจนอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเนี่ยครับผม ก็จะมีร้าน พันไม้นะครับ เนี่ยพืชผักเอ้ยต้นไม้ต่างๆนะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมพาเดินรอบๆงานเลย นี่วันแรกนะครับคนก็อาจจะยังไม่เยอะ หรืออาจจะยังไม่รู้นะครับเนี่ย มีสินค้านะครับ มากมายกันเลยทีเดียวนะครับผม เสื้อผ้า ต้นไม้ต่างๆนะครับ ใครที่ชอบเกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับก็เดินมา รอบๆงานได้เลยนะครับผมมีกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว เนี่ยครับ เนี่ยครับผม เนี่ยใครอยู่ใกล้ๆบ้างครับผมมาได้เลยนะครับตอนนี้ เนี่ยครับ ครับครับขอบคุณนะครับคุณพิมรดานะครับผม เนี่ยครับผมมี อ่าต้นไม้ให้เลือกกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับงานเกษตรนะครับจะไม่มีต้นไม้ได้ยังไงครับผมก็ต้องมีนะครับ โอเคนะครับไปกันต่อนะครับ อ่า ตรงนี้ ก็ จะเห็นนะครับผมนี่ต้นไม้ มากมายเลย ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยว พาไปทางด้านนู้นทางด้านนู้นต่อนะครับผม ที่เห็นเนี่ยนะครับผมเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของงานเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินให้ทั่วๆงานเลยนะครับ เนี่ยครับผมดอก ดอกอ่า ดอกอ่าเขาเรียกอะไรนะกล้วยไม้นะครับสวยมากเลย อ่าเนี่ยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมอ่า เดินต่อนะครับเดินต่อไปทางด้านโน้น เนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้านะครับเยอะแยะนะครับ แล้วก็กล้วยไม้พันไม้ ต่างๆนะครับ เนี่ยครับผมมาซื้อกันได้เลยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆช่วงนี้นะครับ ครับผม อ่าเนี่ยครับผม ต้นไม้พันไม้ต่างๆนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเป็นเสื้อผลิตภัณฑ์แตงโมนะครับผมมากันทุกปี ปีที่แล้วก็มานะครับผมก็มาอยู่อ่าทีนี้นะครับทางนู้นจะเป็นจุดโซนของกินนะครับ ทางนู้นจะเป็นโซนของกินเดี๋ยวผมพาไปนะครับ ตอนนี้ผมเดินอ่ามา ทะลุนะครับเรียกว่าโซนตรงกลางแล้ว ตรงกลางของมหาลัยนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นโซนตรงกลางแล้วนะครับ ไปดูของกินหน่อยครับ ของกินอยู่ทางนี้นะครับ ของกินอยู่ทางนี้ เดี๋ยวผมพาไปสักครู่นะครับ ของกินนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เป็น อ่า จุดบริเวณตรงกลางนะครับ อ่า เดี๋ยวไปชมของกิน ของกินจะอยู่โซนนี้ โซนนี้จะเป็นพวก อ่า ต้นไม้นะครับ แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆนะครับผม เรา อ่า เดี๋ยวเราไปชมของกินกันต่อนะครับ โอเคนะครับ ของกินจะอยู่ทางด้านนี้ ไปครับผม กล้องสั่นบ้างอะไรบ้างขออภัยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมกำลัง ตอนนี้เป็นช่วงกลางวันนะครับ คนไม่เยอะนะครับ มากลางวันก็ได้ นี่ผมกำลังจะเข้าไปในซอยของกินแล้ว ยังไง ถ้าเสียง ดังหรือไม่ดังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเน็ตมีปัญหาก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า นี่นะครับ เสียงดังชัดเจนไหมครับผม นี่ ตรงนี้จะเป็นโซนของกินนะครับผม นี่ ร้านนี้ก็เป็นร้านเกาลัดนะครับ อ่า ท่านที่มี อ่า โครงการคนละครึ่งนะครับ ก็มาลงกันได้นะครับ เนี่ยครับผม อ่า นี่เป็นร้าน ร้านอะไรอ่ะ ร้านเนี่ยครับผม นี่ของกินนะครับ สิบบาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้เขาเป็นเรียกว่าเหมือนเยลลี่นะครับ เนี่ย เยลลี่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นร้านเกาลัดนะครับ อ่า ไปต่อนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมเข้ามาสู่โซนของกินแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านอะไรเอ่ย ร้านปลาหมึก <laughs> ร้านปลาหมึกนะครับผม ร้านปลาหมึก อ่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านเกาลัดนะครับ นี่ครับผม คั่วกันใหม่ๆเลยนะครับผม อันนี้ร้านเคบับนะครับ เคบับนะครับผม อันนี้เป็นร้านชานมนะครับ ร้านชานม เนี่ยครับผม คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นร้าน พวกถั่วนะครับ ถั่วตระกูลถั่ว อันนี้ก็เป็นร้านปลาหมึก ร้านปลาหมึกย่างครับ เนี่ยครับผม นี่ อันนี้ร้านเกี่ยวกับ อ่า พวกแช่อิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นเกาลัดนะครับ เกาลัด นี่ <laughs> นี่เป็นร้านขนม เค้กนะครับผม มีเยอะครับ มีเยอะ นี่ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่ครับผม ร้าน อันนี้ร้านน้ำพริก โอเคนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้เป็นร้านไก่ ไก่ทอดนะครับ นี่ ของกินนะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว สนใจก็มากันได้เลยนะครับผม งานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคมนะครับ ปีหกสามนะครับผม เนี่ยครับ ใครสนใจก็มากันได้นะครับผม ตอนนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นงานวันแรกเท่านั้นนะครับ วันนี้วันแรก งานมีถึงสิบวันสิบคืน งานอยู่ที่มหาลัยเกษตร อ่า เกษตรอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผม อันนี้เป็นร้านหมูทอด อันนี้เป็นร้าน อ่า เหมือนร้านไข่ปลาหมึกอะอะไรแบบเนี้ย นี่อะไรก็ร้านผลไม้นะครับ อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นไม้ละสามบาทนะครับ เนี่ยนะครับผม อันนี้ อ่า เป็นร้านข้าวหลามนะครับ อันนี้ร้านแมลงทอดนะครับผม ร้านแมลงทอดนะครับ เอ่อ เนี่ยครับ ค่อยๆดูครับ เอ้ย อันนี้ อันนี้เครื่องตอกข้าวเม่านี่ นี่แบบนี้นะครับผม ร้านข้าวเม่านั่นแหละ พูดง่ายๆ ไปเรื่อยๆ ไปต่อนะครับ อันนี้ร้าน อ่า ทอดลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้น ครับผม ครับผม ครับ <laughs> ร้านทอดมันปลากาย ครับ <laughs> ครับ <laughs> ครับ นี่นะครับผม อันนี้ร้าน ร้านแหนมหมูโคราชนะครับ ครับ นี่ครับผม ของกินเยอะนะครับ ของกินเยอะมาได้เลยครับผม นี่สายกินนะครับ สายกินมากันได้เลยครับ นี่สายกินนะครับ มากันได้เลย เอ่อ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ร้านไข่ ไข่ปลาหมึกทอดนะครับ ร้านไข่ปลาหมึกทอดร้านนี้นะครับ นะครับผม อันนี้ร้าน ร้านขนมปังนะครับ ร้านขนมปังทุกอย่างยี่สิบนะ อันนี้ก็เป็นร้านเกาลัดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นทางแยกนะครับ มี อ่า ไปอีกหลายทิศทางกันเลยทีเดียว ไปทางนู้นหรือไปทางนี้นะครับ อ่า นี่ผมเลือกไปโซนร้านอาหารก่อนเนาะ เนี่ยครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น คุณพิมรดาร้านอยู่ที่ เอ้ย งานอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตร อ่า อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับผม อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตร อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ มากันได้เลยครับ วันนี้เป็นงาน อ่า วันแรกนะครับผม วันนี้เป็นวันแรกเลย เปิด เปิดงานวันแรกนะครับ อ่า เน็ตเริ่มสะดุดแล้ว โอเคนะครับผม ร้านแคบหมูนะครับ อันนี้เป็นร้านแคบหมู โอเคนะครับ อันนี้ตอนนี้นะครับ จะเป็นร้านของกินนะครับ อีกซอยหนึ่งเลย มีเยอะเลยนะครับผม นี่ กลางคืนนี่ <chuckles> ครับผม รับคนละครึ่งด้วยนะครับผม นี่ครับ คั่วใหม่ๆนะครับ คั่วใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ร้าน อ่า ทอดมันนะครับ อันนี้มีเยอะนะครับผม มีเยอะ มี อ่า ของกินมากมายนะครับผม เดี๋ยวผมเดินให้รอบๆเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลากลางวันนะครับผม เนี่ยครับผม เป็นเกาลัดนะครับ ร้านนี้เป็นร้านเกาลัด <chuckles> ครับผม <chuckles> ครับผม เออครับ <chuckles> อันนี้ร้านไก่ทอดนะครับผม ร้านไก่ทอด นี่ครับผม อ่ะ <chuckles> อันนี้ร้านไก่ทอดนะครับ อันนี้ร้านขนมปังนะครับผม อ๋อ มีเยอะแยะมากมายนะครับ อ๋อ โอเคนะครับผม นี่ครับผม ก็จะมีร้านแคบหมูนะครับ ร้านแคบหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขนมนะครับ ร้านขนม อ่า กะละแมเขาย้อยนะครับผม ร้านกะละแมเขาย้อยเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับผม เยอะครับ เยอะ ร้านของกินนี่เยอะมาก เรียกว่าซื้อไม่หวัดไม่ไหวนะครับ นี่ ร้าน อ่า ไข่ปลาหมึกทอดนะครับ เยอะมากครับ เยอะมาก มาเที่ยวกันได้เลย นี่ครับผม อ่า ครับผม <chuckles> อ๋อ ครับผม <chuckles> อ๋อ ครับ อันนี้นะครับ ร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดนะครับ ร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดนะครับผม คนเยอะไหมครับ คนเยอะไหม อ่า ครับ อืม ละคนกลางวันนี่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ กลางวันนี่จะน้อยหน่อย แต่กลางคืนนี่เรียกว่า โอ้โห เยอะมากๆนะครับ ของกินของใช้นะครับผม ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว อันนี้ร้านซูชินะครับ รับคนละครึ่งด้วยนะครับ ใครที่ อ่า ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ อ่า ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะครับผม มาได้เลยนะครับ มาได้เลย นี่ครับ อ่า เรียกว่ามางานนี้งานเดียวนี้ของกินบาร์เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชมอยู่นะครับผม ยังไม่ทราบว่างานอยู่ที่ไหนนะครับ งานอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตร อ่า อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ งานเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หกสาม ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม ปี หกสาม นะครับ วันนี้ก็เป็นงาน อ่า วันแรกนะครับผม วันนี้ก็เป็นงานวันแรกนะครับ มากันได้เลยนะครับ ยังมีอีก เอ่อ เรียกว่าวันนี้วันแรกเนาะ ก็เรียกว่ามีกัน สิบ วัน สิบ คืนน่ะ ของกินค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากเลยทีเดียวของกินเนี่ย อ่า เนี่ยครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว ไอ้ซัน ซื้ออะไรซัน <laughs> นั่งรถสบายเลยเองแหม <laughs> เนี่ยครับผม นี่ผัดไทยหอยทอดนะครับ มีหมดนี่ครับ ของกินอร่อยอร่อย นี่เห็นไหมครับ เยอะเลยนะครับ อ่า เนี่ยครับ เยอะไหมครับผม เยอะไหม อ่า ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับผม อ่า คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหม นี่เป็นโซนของกินทั้งหมดนะครับ เนี่ย ผมก็พยายามหันซ้ายหันขวาเนาะจะได้เห็นกัน ทั่วๆนะครับผม พยายามหันซ้ายหันขวา อ่า ใครที่มี อ่า ลงทะเบียนคนละครึ่งไว้ก็มาใช้ได้นะครับ ในงานนี้ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ของกินเนี่ยครับ เนี่ยครับผม เยอะเลย ใครที่ อ่า นี่ลงทะเบียนคนละครึ่งครับ อ่า ผมเดินย้อนกลับนะครับผม เดี๋ยวไป ไปชมซอยโน้นกันบ้างนะครับผม นี่ นี่ขนมจีบซาลาเปานะครับ ร้านนี้ ร้านขนมจีบซาลาเปา อ่า ผมเดินย้อนกลับก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปชมทางด้านโน้นบ้างนะครับ อืม อ่า ร้านนี้เป็นร้านทัดไข่นะครับ ร้านทัดไข่ เนี่ย ใครชอบกินทัดไข่นะครับ แบบนี้นะครับ อืม ก็ ผมได้เกาลัดมานะครับผม อ่า คุณธงชัยนะครับผม ก็มาเที่ยวกันได้นะครับผม งานเกษตรอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม งานมีกัน สิบวัน สิบคืนนะครับ วันนี้วันวันที่หนึ่ง งานวันแรกเลยนะครับ วันนี้งานวันแรกเลย เนี่ยครับผม ของกินน่ากิน ครับผม <laughs> ครับ เนี่ยครับ ของกินน่ากินทั้งนั้นนะครับ เกาลัดนะครับ คั่วกันใหม่ๆเลย เนี่ยครับ นี่กะละแมครับกะละแมเขาย้อยนะครับ ร้านกะละแมเขาย้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นร้านไก่ทอดนะครับ เอ่อ มีเยอะนะครับผม อันนี้จะเป็นร้านเคบับอีกแล้วนะครับผม ร้านเคบับนะครับ นี่ อ่า ท่านใดอยู่ใกล้ใกล้งานบ้างครับผม ท่านใดอยู่ใกล้งานบ้างนะครับ เดินทางมาไม่ยากนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็พิมพ์ใน Google นะครับผม แผนที่ Google มาได้นะครับ นี่ครับ มากันได้เลยนะครับผม ของกินเยอะแยะมากมายนะครับ นี่มากมายเลยนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อเหมือนกันนะครับ จะรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเดินให้ทั่วๆก่อน เนี่ยครับผม เดี๋ยวผมจะไปโซนนู้นต่อนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง อ่า เดินถ่ายนะครับ ให้ทุกท่านเห็นนะครับ เอ่อ อันนี้นะครับเป็นร้านปลาหมึกนะครับ ร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้มาต่อนะครับผม ร้านกะละแม ร้านกะละแมนะครับ ตรงนี้เป็นร้านกะละแมเขาย้อยนะครับ อีกหนึ่งร้าน ตรงนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับ นี่มีขนมกะละแมนะครับ โอ้เยอะมากนะครับผม ชอบแบบไหนก็ ว่าไปนะครับผม โอเคนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นร้านมะพร้าวน้ำหอม นี่นะครับ ร้านข้าวหลามนะครับ โหเยอะจริงๆนะครับผม อันนี้ร้านขนมจากมะพร้าวอ่อน นี่ร้านขนมจากมะพร้าวอ่อน อย่างเงี้ยครับผม ร้านขนมจากมะพร้าวอ่อน ร้านข้าวหลาม โอ้โห ของกินนี่แบบเยอะมากๆ เนี่ยครับ เอ่อ นี้เยอะเลยนะครับ ของกินนะครับ ของใช้นะครับ เยอะเลย อันนี้ ร้านแหนมหมูโคราชนะครับ ร้านแหนมหมูโคราช ของกินเยอะนะครับผม เรียกว่าเลือกไม่ถูกเลยครับผม เยอะจริงๆ เอ่อ โห ของกินมากมายซะเหลือเกิน อ่า นี่ก็เป็นซอย อ่า จำหน่ายนะครับ อาหารหรือของกินทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดิน เดินไปทางด้านนี้นะครับ เอ่อ ทางด้านนี้มีอะไร เดี๋ยวเดินไปทางด้านนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าทางด้านนี้มีอะไร อ่า ลอตเตอรี่ก็มีนะครับผม ลอตเตอรี่ วันนี้วันที่หนึ่ง ซื้อหวยยังครับผม ซื้อหวยยัง นี่ครับ ร้านค้าขายสินค้านะครับ ของเล่นเด็กก็มี เนี่ยครับ เยอะแยะมากมายเลย โห เรียกว่า มางานนี้นี่คือลองลองงาน งานองค์พระปฐมเลยนะครับ เนี่ย คล้ายๆกันนะครับผม อ้าว ไปไหนกันมา <laughs> ไปทางนู้นมา เออ เออ แซนได้แล้วของเล่นแล้ว โอ้ย อ่า นะครับ โอเคนะครับ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับ งานเกษตร อ่า อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ งานมีวันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมปีหกสาม